เหมือนกับว่าใช้ขายของอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะเหมือนบอกสถานะว่าเขามีลูกจ้างนะมีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยทำโรงงานบางคนเขาก็เป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเจ้าของศูนย์ฮอนด้าอย่างเงี้ยเขาก็จะสะพายไป 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยตามที่เราไปเห็นตามโต๊ะจีนใช่ปะตาบอกคนนี้รวยมากเขาก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะดูแต่งตัวธรรมดาผิวดีผิวขาวเงี้ยก็จะผิวดีอ่ะจะต้องผิวพรรณขาวๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็สะพายกระเป๋าอะไรประมาณเนี้ยนะ ทำตัวธรรมดาแหละมึงจะให้เขาทำยังไงอ่ะกูนี่ต้องทำตัวพิเศษอีสัตว์แม่งดูดิ <laughs> ไม่หมายถึงว่า ฉันจะพูดให้ฟังว่าฉันเข้าใจในความรู้สึกของฉันว่าน้องไงพอดีฉันเล่าให้ฟังน้องไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้เขามีเงินไงแต่ต้องวัดเป็นอีกคนนะมันจะมีหลายประเภทอย่างขอพูดหน่อยนะสันดานเราไม่ดีอะพูดง่ายๆพูดอย่างเงี้ยคือสันดานเราไม่ดีแล้วมันเหมือนว่าคนประเภทหนึ่งคือแบรนด์เนมแต่แต่งตัวไม่ดีแล้วก็จะเหมือนกับว่าเยอะอะเยอะในทางจินตนาการทั้งที่ผิวพรรณเธอมันบอกอยู่แล้วว่าเธอมีเงินอะแต่จะเยอะทางจินตนาการเพื่อขายของอันนี้ก็ในโซเชียลแต่แล้วก็จะมีประเภทหนึ่งที่แบบว่าแต่งตัวธรรมดาที่กระเป๋าแบรนด์เนมก็จะเป็นประมาณว่าธุรกิจนักร้องดาราบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะมีเข้าใจปะแล้วก็มีลูกหลวง <laughs> ก็แบ่งไปอีกประเภทหนึ่งคนที่เป็นนั่นอะก็อันนั้นก็แบรนด์เนมแล้วก็ไปถ่ายรูปตามเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เราทราบว่าเนี่ยคือการบ่งบอกสถานะทางการเงินว่ามีตังค์ คิดถูกใช่ไหมล่ะใช่เพราะว่า ไม่มีแม่ค้าคนไหนสะพายหรอกพวกแบรนด์เนมมันตังมันหามาลำบากไง ตามไปดูตามเนี้ยก็จะเป็นของก๊อปซะมากกว่าแล้วมันก็จะเหมือนว่าไปโดนเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ใช่ปะล่ะนี่ก็เพิ่งซื้อมา390 <laughs> คลิปลิงให้แม่แล้วแบบแล้วเพื่อนเราก็จะแบบว่ารวยหน่อยบ้านมีตึกสูงๆเงี้ยก็จะแบบว่าหิ้วพวก ไอ้พอใหญ่ใช่ปะนั่นน่ะก็จะหิ้วแบบว่าคีปลิงใบละ 6,000 อะไรประมาณเนี้ยยังไม่คิดเลยอ่ะยังมองหลายครั้งแล้วมองหลายครั้งแล้วตัดใจไม่ได้เลยกัดฟันตลอด <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ไม่รู้จะพูดถ้าสมมติว่าพ่อแม่หาเงินได้ที่ 5-6 พันเนี่ยแบบว่าหมายถึงว่าแบบรับเงินง่ายๆอย่างเงี้ยมีคนเรียกมาดึง